วันวันทำอยากอะไรบ้างเนี่ยเฮ้ย โอ้ยอย่างเดียวอยากเจอพวกนี้ก็เล่นจู เล่นจูก็ฝากแบนหน่อย วันก็เจอพวกรับไม่ได้แล้ว เกมละ พวกรับไม่ได้มัน
ไม่ได้เจอผมไฮโซปะเนี่ย
พอพอใช้โซนิกเล่นแล้วก็บอกว่าสแปมเมอร์สแปม ยาวอันนี้ให้เล่นก็เล่นไป
โอ้โห
น่าจะโหด
เจอคนโหดเจอคนโหด
ไม่ตายหรอ
มั้ง
หรือว่าลืมลืมลืมกล่าวต้นคลิปสวัสดีครับ น้องๆหนูๆไอ้แก่ทั้งหลายที่มาดูคลิปนี้ ผมก็ขอให้ตายไวๆแค่ขอให้ขอให้พรุ่งนี้ ขอให้วันไหนวันเรียนขอให้การบ้านเยอะๆครูสั่งงานเยอะๆนะครับ
โอ้โหดูมันยิงดูมัน
พูดเล่นหยอกๆแอมแอมไก่ ใช่ไหม
เนี่ยข้างๆเนี่ย เออ
อ่ะคนละตัว ไม่โดนเลย ทำไมมาเนี่ย ทำไมแบบ ไม่โดน ไม่โดนเลย โดนยากจังวะ
ตาย
รับเนอร์เลย
ก็แต่โดน
ตัวนี้จะตายแล้ว แต่ว่า แอมรัน โดนเฉย นึกว่านักโอลิมปิก ใครเฮ้ย โดนได้ไง โห hitbox hitbox ทำไมผมกว้างจังทำไม hitbox พี่มันไอ้นี่จังเล็กจัง ดูเขายากใหญ่ แบบดูตรงนั้นอ่ะ คอม ง่ายแบบ อยากอยากได้บ้างอ่ะ แตก
เฟ่เฟ่ เฟ่
โอนปิก แหลกเฉย วันเปิดจอมขวัญวะ โอ้ฟังอย่างนี้มีแรงแล้ว เย็น ตายอ่ะ
เหี้ย
ไม่โดน เอ เนี่ยมันแทบไม่โดนเลยกระบองเหล็กคือแต่กู เดนโบไปแล้วเดนโบไปแล้ว ไม่โดนอีก กระบองเหล็กอันตีโคตร โคตรหมา มาดิ
โลก
ทางไม้ใจ
เบ
บอกไม่ได้
เบ
ตายสักครั้งยัง อืมมีแค่ไม้เนาะที่ที่โดนที่ไม่ เราก็ท็อกซิกนี่หว่า มันเปิดรันเนอร์แล้ว
โอ้ bro
ตอนตอนพี่กินตอนพี่กินสกิลป่ะ ไม่ดี
โอ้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  Come back to me please. You can't be.
ไปไป ไม่รู้เล่นเป็น
มาดิโบ โบมาดิ
ตัวเข้าหลังตลอดเลย เอ๊ะ คือแบบนี่จะ โดนยากจังวะ
โอ้
อุ้ยไม่ตาย
เอ้ ย
อืดจัง พลาสติกอะไรเนี่ยเฮ้ยกระบอง โอ้ ตาย
เอ๊ะ เรียบร้อย
โดนหรอก ตาย ล็อกไว้เดี๋ยวจับตัวเอง เฮ้ย ไม่โดนกูอีก เดี๋ยวก็ก็รู้ ตาย
เนี่ย
เออตาย
หนึ่งเลย
เป็นการสู้ที่แบบยาวนานแต่ไม่ได้มากอะไรวะ
สู้สู้สู้
มันพิมพ์อะไรวะมันจุดมันสี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมอย่าบอกอย่าบอกว่ามันบอกว่าเราบอกว่าโปรในภาษาอังกฤษ แต่มันบอกแบบคำมันบอกว่าโปรในภาษาอังกฤษมั้งแบบ
bro bro
โปรที่ไม่ใช่แบบปินได้นะ แบบเล่นเก่งๆ pro player
player กูเล่นไม่เก่ง
มาตาตอนนี้เราจะสลับกันครับ พี่
สลับอะไร
พี่คินได้เล่นเอ่อจีนอนหนูจะขอเล่นจากพระดิก ไม่
สลับตรงไหนว่ากูเล่นกาโร่ไม่ใช่วะดีจากว่าเด็กเลย
ไม่ก็ไอ้นี่ไงก็
แบบ
จำไม่ได้
กาโร่กาโร่ละล่าอัปเกรด
จำไม่ได้หรอที่หนูบอกไปว่าไอ้ไง
อ๋อ
ว่าแบบตาที่สองเราจะสลับกัน
เปลี่ยนละเปลี่ยนดิมาทำเออ
คือสมมติตาแรกหนูได้กาโร่ไงพี่คินได้จีนอสตาที่สองเขาก็จะเป็นจีนอสพี่คินก็จะได้กาโร่
เอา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 
อยู่นี่บินมาแล้ว
ตับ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  ทำไมกูแขนใหญ่
ใส่กามฟิตฟิต
โดนโดนโดน โอ้ bro
เฮล
bro มาทำงานได้ง่าย bro
บอกว่าเอาทำอะไร
มันเงยหน้าขึ้นหน้าลงอะบอล
เฮลเฮลมี ลืมไปว่าไม่ได้เล่นการไม่ได้เล่นจีนอสไม่ใช่การนอน
เนี่ย มันเล่นในอะไรอะบอล ทำอย่างเงี้ย
ไม่รู้
เล่นอะไร อี bro ทำไงเนี่ยเอ้ยกูหนีแล้วกู กู กลัว เนี่ย
แจกคอมโบ คอมโบที่ผมใช้จะเป็นสี่สามสองหนึ่งเนี่ยสี่สามหนึ่งสองไม่ดิสี่สามหนึ่งสองเออถูกแล้ว
โอ้จะเป็นโนโน โน
โดนเสียบ
โอ้ โอ้ โบ โน โน โน
แต่พลาสติกนี่มันก็โกงมันก็โกงถึงแม้จะโดน ผมจะ
โบ
อู้ยตายแล้วตู ตูนี่แหละ
เลือดเท่ากันไม่เป็นไร
เห็นไหม
กูเชื่อมึงทำได้ ได้อะไรบอก
โดนเรียบร้อย
ไม่มีเกิดมา
ทำอะไร เอ้าผมก็อยู่เนี่ย อาจ้องจะเล่นเงิน
มาดิ
รีบอ่ะ ก็เติมเงินฟรีละ เมาสิบบาทครับ สิบบาท
เหี้ย
โอ้ เคาน์เตอร์เฉย แล้วก็เพิ่มเลือดต่อหน้าไปสิ ร้องโปรก็ไม่ได้นะ เพราะผมโปรจริง ไปทางนั้น เอาตายใช่ไหมเอาตายเลย โอเค ตาย ไม่ตายยังวะ อืมมันมาแล้วอายุมันปีซะด้วย มีหลายคลิปที่ผมแบบ แต่แล้ว นี่แบบดู รีมัด อีกแล้ว ไม่ดีกว่าผิดเลย เอาสถานการณ์คือมันโกยเกตเอาแล้วก็โดน
บล็อกเหยียบมันใหญ่จังอ่ะ แก้ แก้ ด้านข้างแล้วแก้ แต่เหี้ย โอ้ bro มันโดนได้ยังไง
ใหญ่นี่ดิ
ไป
อย่า โอ้โหดูเล่น
เออ
เออเออเออรันเลยเออเออรันเลยเราก็เราก็ขอรันด้วยนะ
กลัวผมกลัวผมเลย โอ้ยน่าเจอเลย
อุ้ยอย่ารันเนอร์ดิโอ้โห ไก่รันเนอร์ครับ ไก่เคฟซี โอ้ลืมไปวันนี้เราตอนนะครับวิชาเราจะไม่จะไม่หยาบคายมากแต่ก็ขอว่า ไก่จ้อห้าดาวไม่ดีไก่ย่างห้าดาวนะ
เอาเอาอ่ะเอา
โอ้ดู
โอ้ไปไหนคือโอ้
เอาเลย ขอ toxic หน่อยแล้วกัน
Bro no.
อ่ะติดอะ โอเคก็ขอกล่าวเอ้ยก็ขอ bye bye ทุกคนนะครับ อย่าลืมนะครับคำที่ผมบอกไว้ต้นคลิปก็คือ ขอให้แก่ไวๆ เวลาไปเรียนการบ้านเยอะๆ bye bye